สวัสดีค่ะ ห้องผ่าตัด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ขอนำเสนอ ขั้นตอนการรับผู้ป่วยสงสัย ยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ารับการผ่าตัดในห้องผ่าตัดความดันลบ ตึกอุบัติเหตุ แผนผังห้องผ่าตัด การแต่งกายของเจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัด ขณะผ่าตัดผู้ป่วยสงสัย ยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า แสดงในตารางดังนี้ค่ะ
การเปิดระบบ Negative Pressure ให้เจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัด เปิดระบบ Negative Pressure ของห้องผ่าตัดอุบัติเหตุล่วงหน้าอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีก่อนรับผู้ป่วย โดยทำการเปิดระบบดังนี้ หนึ่ง กดปุ่ม Power เพื่อเปิดเครื่องและเปิดโปรแกรมตามวิดีโอ สอง กด Control จะแสดงภาพเครื่องปรับอากาศจำนวน ห้า เครื่อง สาม กดภาพเครื่องปรับอากาศทีละเครื่อง แล้วกด On รอให้ใบพัดในรูปหมุน ทำซ้ำจนครบทุกเครื่อง สี่ รอประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงกลับมาตรวจสอบค่าความดัน โดยหมายเลข ห้า คือค่าแสดงแรงดันอากาศในห้องผ่าตัด ค่าปกติคือ ลบสามถึงลบสิบห้า พาสคาล หมายเลข หก คือค่าแสดงแรงดันอากาศในห้อง anteroom ค่าปกติ ลบสิบ พาสคาล
การสวมชุด Power Air Purifying Respirator หรือ พี เอ พี อาร์ ขั้นตอนการประกอบชุด พี เอ พี อาร์ ยี่ห้อ Ballard นำอุปกรณ์ พี เอ พี อาร์ ยี่ห้อ Ballard ประกอบกันดังนี้ หนึ่ง นำฟิลเตอร์ที่มีสลักวางให้ตรงกันกับเข็มขัด และหมุนให้ลงล็อก สอง นำท่อซึ่งจะมีเกลียวต่อให้ตรงกัน หมุนล็อกตามเกลียว สาม ใส่แบตเตอรี่ โดยตรวจสอบให้แท่งทองเหลืองแนบสนิทกัน จากนั้นทำการ test เครื่องโดยกดปุ่มเปิด เมื่อเครื่องทำงาน ตัวเครื่องจะแสดงแถบสีเขียว ดังวิดีโอ สี่ กดปุ่มเพื่อปรับระดับความแรงของลม โดยกดปุ่มเปิดหนึ่งครั้ง คือการเปิด High Flow และกดซ้ำอีกครั้ง คือ Low Flow ห้า ต่อท่อเข้ากับฮูด โดยการสไลด์ตัวล็อกออก แล้วนำท่อต่อเข้าไปในช่องด้านหลังฮูด จากนั้นกดตัวล็อกให้แน่น การใส่ชุด พี เอ พี อาร์ หนึ่ง ใส่ชุด Coverall โดยรูดซิปขึ้นมาครึ่งตัว สอง ใส่แมส เค เอ็น เก้าห้า สาม ใส่หมวกคลุมศีรษะโดยให้ปิดใบหูและดึงฮูดขึ้นมา รูดซิปขึ้นมาให้สุด สี่ ใส่ Shoes Cover กรณีไม่ถนัดสามารถนั่งใส่ได้ ห้า ใส่ พี เอ พี อาร์ โดยนำเข็มขัดรัดตรงบริเวณเอว ให้ตำแหน่งของฟิลเตอร์อยู่ด้านหลัง ดึงปลายสายเข็มขัดสองข้างให้กระชับพอดีตัว ไม่รัดแน่นหรือหลวมเกินไป จากนั้นสวมฮูดที่ต่อไว้เรียบร้อยแล้ว นำสายสองข้างของฮูดติดตรงตีนตุ๊กแกด้านหน้า เปิดเครื่องโดยการกดค้างไว้ ปรับความแรงลมเป็น High Flow หก สวมถุงมือสเตอไรล์สองชั้น สำหรับผู้ที่ใส่แมส เอ็น เก้าห้า สิ่งสำคัญคือการทำ fit test เพื่อทดสอบการแนบสนิทของหน้ากากกับใบหน้า โดยใช้มือสองข้างโอบรอบหน้ากาก หายใจออกแรงกว่าปกติ ถ้าแนบสนิทจะไม่มีการรั่วของลมหายใจ ถ้าจุดใดมีลมรั่วออกมา ให้ใช้ไมโครปอปิดให้สนิท การรับผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด ก่อนเริ่มผ่าตัด Circulate C ทำหน้าที่ประสานเวลารับผู้ป่วย วิสัญญีพยาบาลและ Circulate A สวมชุด พี เอ พี อาร์ มารอรับผู้ป่วยบริเวณหน้าห้องผ่าตัด โดยมีสองกรณี คือ หนึ่ง ถ้าผู้ป่วยไม่มีภาวะ pneumonia จะ transfer มาห้องผ่าตัด โดยใช้ stretcher และสวม Surgical Mask ให้ผู้ป่วย สอง ถ้าผู้ป่วยมีภาวะ pneumonia จะ transfer มาห้องผ่าตัด โดยใช้แคปซูล นำผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด โดยแม่บ้านทำความสะอาดบริเวณพื้นตามทางเดินรถ และผนังห้องด้วยน้ำยาเวอร์กอน สำหรับเจ้าหน้าที่วอร์ดและ อี เอ็ม เอส ที่มาส่ง ให้ถอดชุด พี พี อี ในถุงขยะติดเชื้อที่หน้าห้องผ่าตัดจัดเตรียมไว้ บริเวณหน้าประตูห้องผ่าตัด หลังจากย้ายผู้ป่วยไปยังเตียงผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว Circulate A และวิสัญญีพยาบาลเข็น stretcher ออกมานอกห้อง โดยมี Circulate B ทำหน้าที่เปิดประตูและห้ามสัมผัสกับเตียงผู้ป่วย Nurse Aide วิสัญญีนำ stretcher เก็บไว้หน้าประตูทางเข้าบริเวณที่จัดไว้ แม่บ้านและ Nurse Aide วิสัญญีทำความสะอาด stretcher และแคปซูล เช็ดบริเวณด้านในและด้านนอกด้วยน้ำยาเวอร์กอน ผสมอัตราส่วนเวอร์กอน ห้ากรัมต่อน้ำหนึ่งลิตร ทิ้งไว้อย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาที และเช็ดตามด้วยน้ำสะอาด การปฏิบัติตัวระหว่างผ่าตัด ในห้องผ่าตัดให้ใช้หลัก Aseptic Technique โดยใช้น้ำยาเอวากาศแทนการล้างมือด้วยน้ำ หลังจากสวมชุด sterile ตรวจสอบชุดไม่ให้ชุดคลุมฟิลเตอร์ เพื่อให้อากาศในฟิลเตอร์หมุนเวียนได้สะดวก เตรียมอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ที่จำเป็นให้เหมาะสมกับเคสผ่าตัด เนื่องจากเวชภัณฑ์ที่นำเข้าไปในห้องแล้วไม่ได้ใช้ ต้องทิ้งในขยะติดเชื้อทั้งหมด ในกรณีศัลยแพทย์ต้องการอุปกรณ์หรือเวชภัณฑ์เพิ่มเติม ให้ Circulate A แจ้ง Circulate C โดยใช้วิทยุสื่อสาร Circulate C ส่งอุปกรณ์หรือเวชภัณฑ์ให้ Circulate B ที่ห้อง Anteroom การส่งผู้ป่วยหลังผ่าตัด ในกรณีใช้วิธีดมยาสลบ เมื่อผ่าตัดเสร็จ ทีมศัลยแพทย์และพยาบาลห้องผ่าตัด ทยอยถอดชุด เหลือเฉพาะ Circulate A ก่อนทีมวิสัญญี Extubation Circulate C ส่งผู้ป่วยกลับหอผู้ป่วยหรือ ไอ ซี ยู พร้อมทีมวิสัญญีพยาบาลและ อี เอ็ม เอส โดยในวิดีโอเป็นการแสดงขั้นตอนการปฏิบัติสำหรับการส่งผู้ป่วยหลังผ่าตัดโดยใช้เตียงแคปซูล เพื่อให้เห็นวิธีการใช้ที่ถูกต้อง กรณีย้ายผู้ป่วยกลับวอร์ดในตึกอุบัติเหตุ หนึ่ง ถ้าผู้ป่วย on ventilator ให้ใช้แคปซูล Circulate C วิสัญญีพยาบาล และศัลยแพทย์ Transfer ผู้ป่วยพร้อมเจ้าหน้าที่วอร์ด สอง ถ้าผู้ป่วยไม่ได้ on ventilator หลังจาก Recovery ในห้องจน Stable แล้ว Circulate C และวิสัญญีพยาบาล ใช้ Stretcher เดิม ส่งผู้ป่วยกลับวอร์ดพร้อมเจ้าหน้าที่วอร์ด โดยผู้ป่วยต้องสวม Surgical Mask ตลอดเวลา กรณีย้ายผู้ป่วยนอกตึกอุบัติเหตุ วิสัญญีพยาบาลและเจ้าหน้าที่ อี เอ็ม เอส Transfer ผู้ป่วยหลัง Recovery ในห้องจน Stable ขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องมือและอุปกรณ์ใช้แล้ว สครับเช็ดทำความสะอาดคราบเลือดบนเครื่องมือทุกชิ้นระหว่างการผ่าตัดอยู่ เมื่อเสร็จเคสให้นำเครื่องมือที่เช็ดคราบเลือดแล้วใส่ในถุงขยะติดเชื้อ จากนั้นฉีดน้ำยานีโอโฟมให้ทั่วเครื่องมือทุกชิ้น โดยระมัดระวังโฟมฟุ้งกระจาย จากนั้นมัดปากถุงขยะติดเชื้อด้วยเชือกฟางเป็นเงื่อนตาย เช็ดทำความสะอาดรอบถุงนั้นด้วยน้ำยาเวอร์กอน แล้วใส่ถุงขยะติดเชื้ออีกหนึ่งชั้น มัดปากถุงให้แน่นด้วยเชือกฟาง เขียนหน้าถุงขยะติดเชื้อว่า เครื่องมือโควิด สิบเก้า พร้อมระบุวันเดือนปี และเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาเวอร์กอนให้รอบถุงขยะ นำถุงเครื่องมือไปไว้ในกล่องที่จัดไว้บริเวณด้านหลังห้องผ่าตัด จากนั้นให้สครับถอดชุด sterile และชุด พี เอ พี อาร์ ที่ห้อง anteroom การถอดชุด พี พี อี และ พี เอ พี อาร์ หลังจากผ่าตัดเสร็จ ถอดถุงมือ sterile ชั้นแรกในห้องผ่าตัด ให้ทีมผ่าตัดถอดชุดในห้อง anteroom ทีละคนโดยมี Circulate B เป็นผู้ช่วยในการถอดชุด ขั้นตอนแรกกดปิดเครื่องบริเวณด้านหลัง จากนั้นปลดท่อหายใจออกจาก hood ถอด hood ออก ใส่ลงถุงขยะติดเชื้อ ทำความสะอาดมือด้วยเอวากาศ ถอดเข็มขัดที่มีฟิลเตอร์ออก ใส่ถุงขยะติดเชื้ออีกหนึ่งใบ เพื่อนำไปทำความสะอาด จากนั้นถอดชุด coverall ออกตามขั้นตอน และต้องล้างมือด้วยเอวากาศทุกขั้นตอน ถอดชุด coverall ออก โดยม้วนจากด้านในออกด้านนอก
ระมัดระวังไม่ให้สัมผัสร่างกาย
ถอดชุดพร้อม shoe cover และถุงมือ ทิ้งชุด coverall ในขยะติดเชื้อ ถอดหมวก ออกจากห้อง anteroom ไปบริเวณด้านหลังห้องผ่าตัด เพื่อถอดแมส เค เอ็น เก้าห้า โดยไม่สัมผัสบริเวณหน้ากากด้านหน้า หลังจากนั้นให้สวม Surgical Mask และหมวกใบใหม่ที่เตรียมไว้ ขั้นตอนการทำความสะอาดห้องผ่าตัด Circulate A และ Circulate B มีหน้าที่ทำความสะอาดห้อง โดย Circulate A เก็บผ้าทิ้งในถุงละลายน้ำสีชมพู มัดปากถุง ชั้นที่สองให้ใส่ถุงขยะติดเชื้อ มัดปากถุงให้แน่น เช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาเวอร์กอน รอบถุงเขียนระบุหน้าถุงว่า ผ้าโควิด สิบเก้า พร้อมระบุวันเดือนปี เก็บขยะทิ้งในถุงขยะติดเชื้อ จากนั้นมัดปากถุงขยะติดเชื้อด้วยเชือกฟางเป็นเงื่อนตาย เช็ดทำความสะอาดรอบถุงด้วยน้ำยาเวอร์กอน ใส่ถุงขยะติดเชื้ออีกหนึ่งชั้น มัดปากถุงให้แน่น เช็ดทำความสะอาดรอบถุงด้วยน้ำยาเวอร์กอน ซ้ำเขียนระบุหน้าถุงว่าขยะโควิด สิบเก้า พร้อมระบุวันเดือนปี เก็บถุงขยะและถุงผ้าไปทิ้งลงถังขยะโควิดที่จัดเตรียมไว้บริเวณด้านหลัง Circulate A ถอดชุด พี เอ พี อาร์ ออก พักห้องไว้ สามสิบ นาทีจึงกลับมาทำความสะอาด โดยนำถุงพลาสติกที่คลุมอุปกรณ์ทั้งหมดทิ้งในถุงขยะติดเชื้อ เช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ด้วยน้ำยาเวอร์กอน และเช็ดตามด้วยน้ำสะอาด คลุมพลาสติกบนอุปกรณ์ ดังภาพ ขั้นตอนสุดท้ายทำการปิดระบบ Negative Pressure ของห้องผ่าตัด โดยให้กดรูปเครื่องปรับอากาศ แล้วกด Off รอใบพัดหยุดหมุน จึงกดเครื่องต่อไป ทำซ้ำจนครบทุกเครื่อง จากนั้นกดปุ่ม Power เพื่อปิดเครื่อง